มะเหมี่ยวทำไมวันนี้มาทำงานสายล่ะเลยเวลาไปสิบนาทีเลยนะ
ขอโทษค่ะ รถมันติด
มะเหมี่ยวเอาตะกร้าไปเก็บให้หน่อย
ค่ะ
มะเหมี่ยวเดี๋ยวช่วยไปแนะนำสีผมให้ลูกค้าหน่อยจ้ะ
ค่ะ
มะเหมี่ยวเป็นอะไร
ก็ปกตินี่ค่ะ เจ๊กลับก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพยายามมาแต่เช้าค่ะ
พนักงานร้านนี้ห้ามด่าห้ามว่าสรุปใครเป็นเจ้านายใครเป็นลูกน้องเนี่ย กันแดดมีตัวไหนให้ฉันใช้บ้างเนี่ย แจ๊บ
นิวใช้ให้ประหยัดหน่อยลูก ทุกวันนี้ของก็ไม่ค่อยได้ขายกำไรก็อยู่กับลูกหมด
แล้วทำไมแม่จะไม่ให้หนูใช้เหรอไหนบอกว่าที่เปิดร้านเครื่องสำอางก็เพราะว่าหนูรักสวยรักงามและทีนี้จะมาห้ามไม่ให้หนูใช้
เปล่าลูกก็แค่ให้ใช้ประหยัดประหยัดหน่อย
ทำไมต้องประหยัด
เออถ้างั้นใช้เลยลูกใช้เลยลูกหนูอยากได้อะไรก็ใช้ไปเลยลูกแม่ขอโทษนะ
นิวครับ
มิทีน
นั่นใครลูก
แฟนหนูอะแม่ชื่อมิทีน
แฟน
สวัสดีครับคุณแม่
บีเบฟไปกันเถอะ
ผมไปก่อนนะครับคุณแม่
ไปเถอะไม่ต้องไปสนใจ บีเบฟเราขอย้ายไปอยู่บ้านเธอได้ไหมอ่ะ
ทำไมล่ะ
ก็เราเบื่อแม่เราอะเดี๋ยวนี้ชอบบ่นให้เราน่ารำคาญ
นี่ก็เป็นอาทิตย์แล้วที่นิวไม่กลับบ้านไม่รู้ไปอยู่ไหนติดต่อไม่ได้เลย นิวกลับมาแล้วเหรอลูกหนูไปอยู่ไหนมาแม่ตามหาตั้งนานลูก
ไปอยู่บ้านมิทีน
แล้วหนูได้ไปเรียนไหมลูก
ไม่
ทำไมล่ะลูกช่วงนี้สอบไม่ใช่เหรอ
ทำไมหนูจะต้องเรียนทำไมหนูจะต้องสอบไปบีเบฟ
จะหอบของไปไหนลูก
จะไปอยู่บ้านมิทีน
จะไปอยู่กับเขาทำไมลูกทำไมไม่อยู่บ้านเรา
ก็หนูเบื่อเบื่อแม่แม่ชอบบ่นจู้จี้จุกจิกหนูรำคาญ
ไป เสื้อผ้าพร้อมแล้วไป
ไม่ได้นะลูกแม่ไม่ให้ไป
แม่อย่ามาบังคับหนูหนูไม่ชอบ
ไปก่อนนะครับคุณแม่
นิวกลับมาก่อนลูกนิวกลับมาก่อน
แม่หนูอยากได้ลิปสติกสีแดงหนูอยากปากแดงแล้วก็อยากสีส้มก็อยากได้
เอาอยากได้สีแดงสีส้มก็เอามาเลยลูกอ่ะใส่ตะกร้าเลย
แล้วก็ต่อเขียนคิ้วอายแชโดว์แม่ลิปอายซอการหนูอยากได้หนูอยากได้
เอาเลยลูกจะเอากี่สีก็เอาเร็วๆเร็วๆ
แม่บัตรดำหนูอยากได้
จ้าลูกเอามาเลยอยากได้อะไรเอามาเลยลูก
แม่หนูอยากได้ cushion
จ้าลูกเอามาเลยแม่ค้าคิดเงินเลยจ้า
เอานี้ด้วย
โหซื้อเยอะจังเลยใครใช้คะเนี่ย
ของลูกสาวทั้งหมดเลย
ใช้เครื่องสำอางแล้วเหรอคะ ใช้เยอะไม่ดีนะคะ ระวังแพ้นะ
ลูกฉันจะแพ้หรือไม่แพ้มันก็ไม่ใช่เรื่องของเธอเธอมีหน้าที่ขายมีหน้าที่คิดเงินก็คิดไป
วายสมน้ำหน้าโดนแม่ฉันด่า
ให้รู้สมั่งเอานิวจะไปโรงเรียนแล้วเหรอลูก
ใช่
แม่เห็นมาเอาเครื่องสำอางในร้านไปทุกวันใช้หมดแล้วเหรอลูก
ก็ใช้ครั้งสองครั้งเบื่อก็เอาให้เพื่อนไปจะแคร์อะไรแม่เปิดร้านเครื่องสำอางสักอย่าง
พาครูไปหาแม่เธอสิ เอ้านางเด็กคนนี้เนี่ย
เนี่ยร้านแม่หนูอยากเจอก็เข้าไปสิ
สวัสดีค่ะ ใช่คุณแม่ของนินิวไหมคะ
ใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ลูกสาวของคุณแม่แต่งหน้าไปโรงเรียนทุกวัน แถมยังเอาเครื่องสำอางไปแจกเพื่อนอีก ทำให้เพื่อนไม่มีสมาธิในการเรียน
ก็แค่แต่งหน้าไปโรงเรียนนี่มันยุคไหนสมัยไหนแล้วคุณครู
มันไม่ใช่แค่นั้นนะคะ คุณแม่ ครูบอกอะไรสอนอะไรน้องก็ไม่เคยฟัง แถมยังทำกิริยาไม่ดีใส่ครูอีก แล้วคุณแม่ดูกระเป๋าน้องนะ
เอากระเป๋าฉันมานะ
คุณแม่ดูนะคะ มีแต่เครื่องสำอางไม่มีอุปกรณ์การเรียนเลย
ครูมีหน้าที่สอนก็สอนไปสิ จะมายุ่งอะไรกับการแต่งหน้าของนักเรียน
ถ้าคุณแม่จะพูดแบบนี้ คุณแม่ก็สอนเองเลยค่ะ ไม่ต้องให้น้องไปโรงเรียน
ได้ฉันจะให้ลูกฉันย้ายโรงเรียน
แม่ค้าคะซื้ออายแชโดว์ไปแล้วมันแตกค่ะ
โอ้แตกตั้งแต่มาซื้อเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ แตกตอนที่แม่ค้าจับใส่ถุงหรือเปล่าคะ
ก็น่าจะเป็นไปได้นะคะ
งั้นขอเปลี่ยนอันใหม่เลยนะคะ แต่ขนาดนี้ใช้ไม่ได้หรอก งั้นขอเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะคะ
เจ๊คะ เจ๊จะให้เปลี่ยนทำไมคะ เขาไปทำแตกเองหรือเปล่าก็ไม่รู้
เขาบอกว่ามันแตกตอนอยู่ที่ร้านเราเราก็ต้องรับผิดชอบ
เจ๊เชื่อเหรอคะ หนูไม่เชื่อ ถ้ามันแตกตั้งแต่ตอนอยู่นี่ก็ต้องเห็นกันแต่แรกสิคะ
ช่างเถอะมะเหมี่ยวจะไปเถียงกับเขาก็เสียเวลาเปล่าเราเป็นร้านค้าก็ต้องรับผิดชอบนั่นแหละถูกแล้ว
ดีนะคะ ที่เป็นร้านเจ๊ไม่ใช่ร้านหนู
หูแม่ลูกยายแดงบ่นี่
ใช่ค่ะไม่ได้เจอกันนานเลยคุณแม่สบายดีไหมคะ
ป้าดจิโดป้าดลูกสาวเพิ่นตั้งผู้จบผู้งามเว้ากับม่วนม่วนหันมาเบิ่งลูกเจ้าของนี่เฮ็ดตึซื่ออยู่เว้ากับโปกโปกหุย
กันแดดมิซูมิกับน้ำหอมคิวเพสนะคะเป็นแปดร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะคุณแม่
อู้ยายแดงคือสิสบายเนาะลูกเป็นจงเป็นเจ้เปิดร้านใหญ่โตคือสิมีหน้ามีตาอุ้ยแล้วเบิ่งลูกเจ้าของดูเฮ็ดซื่อๆอยู่แต่ละมือหมุนแต่อยู่ในป่าอย่าง
สวัสดีค่ะที่ฉันยื่นกู้ผ่านแล้วใช่ไหมคะมีเงินต่อทุนแล้วไม่ต้องเซ้งร้านแล้ว
เฮ็ดจังได๋ลูกโตสิได้คือลูกเพิ่นบอกสอนหยังก็บ่เอาฮะมาเมียวลูกยายสมตัวนั้นมาเมียวไปเฮ็ดงานอยู่นี่บ่
เอ้าแม่พรสวัสดีค่ะ
ป้าดเรียนจบไปได้เฮ็ดงานสบายเนาะเฮ็ดคอมเฮ็ดบัญชีนั่งตากแอร์เย็นซวยๆสมผู้เบิ่งหมู่เรียนมานำกันเดี๋ยวนี้เขาคือเป็นหน้าเป็นตาให้พ่อให้แม่แท้แม่เมียก่อนเด้อลูกหลาเด้อบ่รู้เจ้าของดูบ่ได้ดังใจจักอย่างบ่ได้เป็นหน้าเป็นตาให้จักอย่าง
ค่ะ แม่ เดือนนี้เงินหนูบ่พอใช้เลย มีให้ยืมจักห้าพันบ่สิจ่ายค่าห้องพร้อม
ชมพู่เงินขายยางงวดนี่ได้เท่าไหร่ยังบ่ได้ให้แม่อยู่เด้
ก็ขายได้สี่หมื่นก็โอนให้แม่แล้วค่ะเด้แม่บ่ได้เบิ่งบ่
โอ้ยงวดใดก็เห็นแต่สี่หมื่นสี่หมื่นบ่เห็นมันพัฒนาไปน่ะบัดได้สิได้รวยน้ำเขาจักเทื่อนี่
เฮ้ยจะสิเอาเดือนเท่าไหร่ยายเดือนละเป็นแสนคุณบอกถ้ามันสิยากล่ะก็ลาออกจากการเป็นแม่ข่อยซะข่อยเมื่อย
นิวนิวนิวออกไปซื้อผงซักฟอกน้ำยาปรับผ้านุ่มให้แม่หน่อยแม่จะซักผ้า
วันหยุดหนูหนูต้องการนั่งโง่ๆอยู่ที่บ้านแม่อย่ามาใช้หนู
โอ้ยแกจะมานั่งโง่อะไรจะปล่อยให้บ้านมันรกอยู่แบบนี้เหรอ
ถ้างั้นแม่ก็สั่งในแอปอนาช็อปบึงกาฬสิเขามีบริการมาส่งถึงหน้าบ้านเลยนะ
เฮ้ยจริงเหรอแต่อนาช็อปเขามีแต่เครื่องสำอางนี่
โอ้ยแม่เชยมากเดี๋ยวนี้อนาช็อปเขามีทั้งเครื่องสำอางของใช้ในบ้านพวกสบู่แชมพูผงซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มมีหมดเลยนะแม่
เอองั้นสั่งให้แม่เลยน้ำยาล้างห้องน้ำก็หมด
พี่มิทีนทำอะไรอ่ะ
จัดออเดอร์ให้ลูกค้าครับ
โหวันนี้ลูกค้าสั่งของเยอะเลยนะ
แน่นอนอยู่แล้ว ผมส่งถึงหน้าบ้านเลยนะ มิทีนมาแล้วครับ
เอ้าไม่ได้สั่งมิทีนนี่
ผมซื้อมิทีนครับมาส่งของร้านอันนาสอบครับ
อ้าวเหรอขอบคุณค่ะว่าแต่ค่าส่งเท่าไหร่คะเนี่ย
ค่าส่งสิบเก้าบาทครับฝนตกแดดออกขี้เกียจออกจากบ้านอันนาสอบส่งถึงหน้าบ้านคุณถึงที่นะครับ
เจ๊ที่นี่มีผงซักฟอกขายไหมคะเจ๊เจ๊มีผงซักฟอกขายไหม
ด้านนู้นเลยค่ะ
คิดเงินเลยค่ะ
ค่ะค่ะค่ะอ่ะนี่ค่ะถุงใส่เลยค่ะ
สแกนจ่ายนะคะ
ติดอยู่ด้านล่างอะค่ะสแกนเลยเลยค่ะ
สแกนเรียบร้อยแล้วนะคะเจ๊
จะซื้ออะไรเราไม่มีเงินนะ
เออนะเจ๊สวัสดีจ้าฉันบอกแล้วว่าเจ๊ร้านเนี้ยไม่สนใจลูกค้ามัวแต่เล่นแต่โทรศัพท์ฉันมาที่นี่ประจำน่ะฉันรู้เร็วๆจะเอาอะไรก็รีบหยิบเอาเร็วๆ
เอาเลยเหรอ
ไปไปไปรีบตามมารีบตามมาเจ๊ไปก่อนนะคะวันนี้ยังไม่อยากได้อะไรน้องเอาดีๆจุฬาแตงโมซองนึง
ซองหนึ่งนะคะ นี่ค่ะคุณพี่
มันไม่ใช่ตัวนี้ตัวนั้นมันจะเป็นซองสั้นๆกว่านี้นะ
ตัวนี้แหละค่ะเขาเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นจะไม่มีคำว่าผิวใบคูณสิบนะ
เขาเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่แล้วก็ปรับสูตรใหม่ผิวเนียนใสยิ่งขึ้นค่ะ
อันนั้นน่ะเขาไม่มีแถบสีชมพูข้างบนแบบนี้นะ
ก็เขาเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ไงคะ
อุ้ยมันไม่ใช่มันไม่ได้เป็นซองแบบนี้น้องเข้าใจพี่บ้างไหมเนี่ย
เข้าใจค่ะคุณพี่ก็ต้องเข้าใจหนูด้วยนะคะเขาเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่แล้วค่ะ
พี่อยากได้แบบเดิมมีแบบเดิมให้พี่ไหมแบบเดิมมันใช้ดี
แบบนี้ใช้ดีกว่าแบบเดิมอีกนะคะคุณพี่ลองเอาไปใช้ดูก่อนค่ะ
ไม่เอาจะเอาแบบเดิม
แบบเดิมเขาไม่ผลิตแล้วค่ะ
พี่จะเอาแบบเดิมแบบเดิมใช้ดีเอาแบบเดิมไหมพี่แบบนี้พี่ไม่ใช้
งั้นก็ไปผลิตเองเลยค่ะเย็บป้า
เอาพัสดุมาส่งคุณสุผู้ครับ
วันนี้มีกี่ชิ้นคะ
ชิ้นหนึ่งครับซับเจ๋งจังเลยนะครับสั่งของทุกวันเลยนะ
อ๋อ พอดีเลิกงานดึกอะค่ะ ไม่ได้ไปไหนเลยก็เลยต้องสั่งเอา
ผมไปก่อนนะครับพรุ่งนี้ค่อยเจอกันอีกนะครับเฮ้ยตายแล้วเงินไม่ครบโอ้ยตายแล้วเงินขาดสี่ร้อยเงินไม่ครบทำยังไงดี
อ้าว พี่เรเดอร์ส่งของเสร็จแล้วเหรอคะ
ครับผม
เงินในบัญชีเหลือเท่าไหร่เนี่ยจะเหลือพอกินข้าวถึงสิ้นเดือนไหมนะ ฮะเหลืออยู่สี่ร้อย
ครับหัวหน้าผมทำเงินหายสี่ร้อยผมติดงานไม่ได้เลยครับเงินกินข้าวผมยังไม่มีเลยครับเฮ้ยทำยังไงนี่นะ
อ่ะ หนูให้พี่ยืมก่อน ถ้ามีแล้วค่อยมาคืนหนูนะ
ไม่เป็นไรครับพี่เกรงใจ
น่า ถ้าปิดงานไม่ได้เดี๋ยวมันจะมีปัญหานะ
งั้นผมจะรีบหามาคืนนะครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆนะเอ้าน้องชมพู่จะไปไหนครับ
กำลังจะกลับบ้านค่ะ
เอ้าทำไมเดินคนเดียว
พอดีหนูให้พี่ยืมเงินไปหมดแล้ว ไม่มีเงินค่ารถ
เอ้าทำไมไม่บอกพี่ให้พี่ยืมทำไม
ไม่เป็นไรหรอก พี่ก็เดือดร้อน เดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ถึงเองแหละ
มามาเดี๋ยวพี่ไปส่ง
ไม่เป็นไรค่ะ หนูเกรงใจ
หนูยังช่วยพี่เลยให้พี่ช่วยหนูบ้างดิ
ก็ได้ค่ะ
พัสดุมาส่งคุณชมพู่ครับอยู่ไหนครับนี่
มาแล้วค่ะ
นี่ครับหนึ่งชิ้นครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ผมเอาเงินมาคืนคุณได้ครับ
อุ๊ย หนูไม่มีทอนหรอก
เอาไปเลยครับตอบแทนที่ช่วยผมเมื่อวานนี้
ขอบคุณมากๆนะคะ เกือบไม่มีเงินกินข้าวแล้วเชียว
สั่งของก็สั่งให้น้อยๆหน่อยครับเดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะครับ
ถ้าไม่สั่งของทุกวันก็ไม่ได้เจอหน้าคุณทุกวันสิ
เฮ้ย คุณหญิงแม่ อายัดบัตรทุกธนาคารเลยแล้วเราจะเอาเงินไหนกินข้าวล่ะเนี่ย
อ้าว คุณมานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้
ผมมานั่งพักครับ
ว่าแต่คุณกินข้าวเที่ยงหรือยัง
ยังเลยครับ
ไปกินข้าวด้วยกันไหม ฉันจะไปกินก๋วยเตี๋ยวตรงนี้
เออผมไม่มีเงินครับ
ไม่มีเงิน ปะเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
ไม่เป็นไรครับผมเกรงใจคุณ
เออน่าปะ
ขอบคุณนะครับคุณสุโพที่มาเลี้ยงข้าวผม
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ตอบแทนที่คุณให้ทิปฉันตั้งร้อยหนึ่ง
แม่ค้าอันนี้ตัวเท่าไหร่
ผมไปทำงานก่อนนะครับ อ้าวน้ำมันหมด ตายแล้วน้ำมันหมด เราเป็นไงดี
อ่ะเอาไปเติมน้ำมันก่อน เดี๋ยวไปส่งของลูกค้าไม่ทัน
เอ้าขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวสิหารีบมาคืนคุณนะ
ค่ะ แต่เดี๋ยวฉันไปทำงานก่อนนะ
มิทีน
เอ้าคุณหญิงแม่